โอ้ นั่นใช่ไหมครับเราซื้อ
อีกนิดแล้วก็ถึงแล้วล่ะ
หมู่บ้านของคุณปู่ใช่ไหมอะครับ
ใช่แล้ว ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ
ตื่นเต้น อะไรกันอะอัน
<laughs>
อาเห็นน้องไหมอาอาคังสีเหลืองเหลืองวงกลมๆอ่ะนั่งไงนั่งไง
โห ใหญ่จังครับนั่นบ้านใครเหรอครับทำไมสร้างเหมือนโดนัทเลยอะ
นั่นแหละเป็นบ้านของชาวจิงแคะหรือเรียกว่าชาวจิงฮักกาอยู่รวมกันเป็นสิบสิบครอบครัวนะตั้งหลายช่างอ่ะหันหน้าเข้าหากันเป็นวงกลมน่าทึ่งไหม
สุดยอด
น่าเสียดายต้องสงครามโลกครั้งที่สองนะคงจริงอพยพไปต่างประเทศกันใหญ่เลย
ทำไมต้องอพยพด้วยอะครับที่นี่ก็สวยดีออก
ว่าไม่ค่อยอยากจะพูดถึงช่วงเวลานั้นเลยนะสงครามทำให้ทุกคนมีชีวิตยากลำบากมากๆเลยไม่มีเงินไม่มีจากินบ่อจี้บ่อหอเจ้าหลายๆคนก็จะต้องไปตายเอาหลับหน้าบางคนก็เลือกไปที่เสี่ยมล้อเมืองสยาม
เหมือนคุณปู่ผมใช่ไหมครับ
แหม ฉันอยากจะเจอคุณปู่ของเธอจังเลย
เธอต้องชอบคุณปู่ของฉันแน่นอนเลยท่านใจดีที่สุดเลยอะ
นี่แน่ อย่าสิ
เอาละเอาละเรามาถึงหมู่บ้านที่แต้จิ๋วแล้วนะ
เอ๊ะ ที่นี่แล้วเหรอครับ
นั่นคือซุ้มประตูทางเข้าอักษรสี่ตัวเขียนว่าเห่าเหรินชุนจวงแปลว่าหมู่บ้านคงลีประตูเป็นช่องทางเข้าและช่องทางออกของชีวิตของเราเชียวนะ ประตูอ่านว่าเหมือนเขียนง่ายอ่านง่ายแล้วก็จำง่ายง่ายเลย เอาลึกลงไปเสียไม่ต้องกลัวแม่งเองแก้ ปักลึกก็อยู่ตรงประตูแล้วใช่ใช่สิใช่สิ
เออ มีใครอยู่ไหมครับ
ถามอ่านว่าเว่นเหมือนเอาปักมาไว้ตรงกลางประตู
ไม่เห็นได้ผลเลยอะครับ หืม
ได้ยินได้ข่าวอ่านว่าหวนเหมือนเอาหูมาไว้ที่ประตู
ว้า เย้ ไปไหนแล้วอ่ะ
ว่าอยู่นี่ไม่ต้องตกใจอาเมียงเตียวเกีย
เออ
你好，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 
你好你好啊！
ลือห่อลือห่อพวกอีมาต้องรับลือนะอ่ะ
ต้อนรับผมเหรอครับ
ก็ทุกคนน่ะเขาอยากจะเห็นหลานของคุณปู่เธอไงล่ะ
ทุกคนรู้จักคุณปู่ด้วยเหรอครับเยีย
เอาเธอตามพวกเข้าไปสิตัวนั่งคือ
ในนั้นใช่ไหมครับ อะคุณปู่ คุณปู่
<laughs> หลานเออ
มัวเอินมันเหมือนแปลว่าประตู อูเอินเวินเวินแปลว่าถาม อูเอินเวินเหวินแปลว่าได้ยินหรือได้ข่าว
你好吗？
ต้าเจียหาว。